สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในสัปดาห์ที่ 2 แล้วนะคะ ในวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนในเรื่องของการปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนกันไปแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนในเรื่องการทำความสะอาดกระจกด้วยหนังสือพิมพ์ และการทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมนะคะ การทำความสะอาดกระจกด้วยหนังสือพิมพ์ ปัจจุบัน บ้านนิยมใช้กระจกทำหน้าต่างและประตู เพราะทำให้บ้านได้รับแสงสว่าง ช่วยให้แลดูโปร่งสบายตา ฉะนั้นก็ต้องหมั่นทำความสะอาดอยู่เสมอ เพื่อให้กระจกนั้นใสสะอาด เรามาดูขั้นตอนในการเช็ดถูกระจกทำให้กระจกนั้นใสสะอาดด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ จะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ 1. ปัดฝุ่นที่บานกระจก 2. ขยำกระดาษหนังสือพิมพ์1แผ่น เพื่อให้นิ่มเป็นก้อนกลม หลวมๆ คล้ายกับฟองน้ำ จุ่มในกระมังน้ำผสมน้ำยาเช็ดกระจก หรือจุ่มกับน้ำเปล่าก็ได้นะคะ 3. เช็ดถูกระจกด้วยก้อนกระดาษหนังสือพิมพ์ ถูให้ทั่ว สิ่งสกปรกจะหลุดออก จึงเปลี่ยนเป็นก้อนกระดาษหนังสือพิมพ์แห้งๆ เช็ดน้ำยาออกอีกครั้ง จะพบว่าแผ่นกระจกนั้นใสสะอาดขึ้น หลักการเช็ดกระจกด้วยน้ำหรือน้ำยา ควรใช้กระดาษหนังสือพิมพ์แห้งๆ เช็ดถูให้ทั่ว จนกระจกใสสะอาด หากปล่อยให้กระจกแห้งเอง จะเกิดรอยคราบฝุ่น และน้ำทำให้กระจกนั้นขุ่นมัวได้นะคะ นักเรียนสามารถที่จะลองไปทำได้นะคะ ถ้าที่บ้านนักเรียนมีกระจกลองหันไปดูสิคะ ว่าตอนนี้มีเศษฝุ่นหรือสกปรกหรือไม่ การทำความสะอาดห้องน้ำและห้องส้วม เป็นห้องที่จัดว่าสำคัญมากที่สุดในห้องหลังนึงนะคะ เพราะว่าเป็นห้องที่เราใช้กันทุกคนในสมาชิกในครอบครัวต้องใช้ร่วมกัน ฉะนั้นจึงต้องทำความสะอาดและหมั่นดูแล อย่างเป็นที่สุดเลย เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีขั้นตอนในการทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วม ทุกครั้งหลังการใช้งานนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ราดน้ำทุกครั้งหลังใช้งาน เก็บเศษขยะในอ่างอาบน้ำและอ่างล้างมือทิ้ง ควรทำทุกวันเพื่อป้องกันท่อน้ำอุดตัน 2. ขัดผนังห้องน้ำและพื้นด้วยน้ำยาทำความสะอาด ขัดด้วยแปรงอย่างน้อยสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง 3. ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดราวแขวนผ้าตู้หรือชั้นวางอุปกรณ์ 4. ภาชนะใส่น้ำควรถ่ายน้ำทิ้งและขัดล้างให้สะอาด และควรมีฝาปิดป้องกันยุงวางไข่นะคะ ขั้นตอนเหล่านี้เป็นขั้นตอนง่ายๆ นักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติได้นะคะ ข้อเสนอแนะค่ะ ถ้านักเรียนต้องการที่จะทำความสะอาดนะคะ นักเรียนควรมีผ้าปิดปากและจมูก สวมถุงมือ รองเท้าพลาสติก ก่อนทำความสะอาดห้องน้ำเพื่อป้องกันน้ำยาล้างห้องน้ำสัมผัสกับผิวหนังนะคะ แบบฝึกหัดหลังเรียน แบบฝึกหัดที่ 2 เรื่องการทำความสะอาดกระจกและห้องน้ำห้องส้วม คำชี้แจงให้นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนการทำความสะอาดกระจกด้วยหนังสือพิมพ์ และทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วม โดยเขียนตัวอักษรหน้าข้อความลงในวงกลมของแผนภาพ ให้เรียนทำลงในสมุดเล่มบาง ลอกโจทย์ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ข้อที่ 2.1 การทำความสะอาดกระจกด้วยหนังสือพิมพ์ เมื่อนักเรียนอ่านแล้วพิจารณาแล้ว ขั้นตอนที่ 1 นักเรียนได้คำตอบคอควาย ให้เรียนเขียนคอควายลงไปในขั้นตอนที่ 1 ในวงกลมเลยค่ะ แล้วขั้นตอนที่ 2 นักเรียนอ่านแล้วนักเรียนได้คำตอบขอไข่ นักเรียนก็เขียนไปในขั้นตอนที่ 2 ในวงกลมว่าขอไข่ และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 3 กอไก่ นักเรียนก็เขียนลงไปในวงกลมในขั้นตอนที่ 3 นะคะ ต่อมาข้อที่ 2.2 การทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมหลังใช้งานก็เช่นกันค่ะ ถ้านักเรียนพิจารณาแล้ว ได้คำตอบแล้วว่าขั้นตอนที่ 1 นั้น นักเรียนได้เป็นข้อกอไก่ นักเรียนก็เขียนกอไก่ลงไปในวงกลมนี้ได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ได้คำตอบขอไข่ นักเรียนก็เขียนขอไข่ลงไป ขั้นตอนที่ 3 ได้คำตอบคอควาย นักเรียนก็เขียนคอควายลงไป ขั้นตอนที่ 4 นักเรียนได้คำตอบงองู นักเรียนก็เขียนงองูลงไปในวงกลมแบบนี้นะคะ อันนี้แค่ตัวอย่างนะคะ นักเรียนต้องศึกษาและดูเองนะคะว่าขั้นตอนการทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมหลังใช้งานนั้น มีลำดับขั้นตอนอย่างไรบ้าง ถ้านักเรียนไม่ทัน นักเรียนสามารถที่จะศึกษาดูเพิ่มเติมจากหนังสือเรียนได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะ